สวัสดีครับ ในคลิปนี้ครับก็ จะมาแนะนำตัวระบบนะครับ เป็นระบบที่เขียนมาจาก PHP แล้วก็ API นะครับ โดยทำงานผ่าน Line นะครับ เป็น Line Official Account นะครับ ระบบนี้ครับก็จะเป็นระบบบันทึกการเข้างานนะครับ ตรงนี้ครับจะมีปุ่มบันทึกการเข้างานบนเมนู Line นะครับ แล้วก็ออกงานครับ แล้วก็จะมีการลางานครับ นี่ตรงนี้ครับ3เมนู มาดูวิธีการทำงานของระบบดีกว่านะครับ ถือว่าวันนี้ตอนนี้เราเข้างานแล้วครับ แล้วก็กดบันทึกเข้างาน เห็นไหมครับ มันจะขึ้นว่าคุณได้มีการบันทึกการเข้างานแล้วนะครับ แล้วเราก็กดออกงาน นี่แหละ คุณก็มีการบันทึกการออกงานแล้วนะครับ ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็ไปดูเช็คประวัติ นี่ครับ พอเรากดปุ่มสถานะเช็คประวัติแล้วก็สามารถเช็คสถานะได้ครับ เห็นไหมครับว่าเข้างานเรียบร้อยแล้วก็ออกงานเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ เวลาที่เข้างานแล้วออกงานนะครับ สมมติว่าเรากดเช็คประวัติอีกครับ กดเช็คประวัติ นี่ก็สามารถกดดูประวัติได้ นะครับ เห็นไหมครับ ประวัติการเข้างาน ออกงานตรงนี้ครับ ตรงนี้เราเป็นแอดมินเราสามารถไปตั้งเวลางานได้ครับ เช่น เข้างาน 8 โมง เลิก 5 โมงเย็น หรือว่าเข้ากี่โมงเนี่ย เราสามารถไปตั้งค่าใน API ได้นะครับ ง่ายๆ ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ สมมติว่าเรากดลางาน นี่ครับ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในสถานะตอนเข้างานของวันนั้นแล้ว เราไม่สามารถกดลางานได้นะครับ ประมาณนี้ คราวนี้เรากดที่แอดมินครับ พอเรากดที่แอดมินเนี่ยก็จะสามารถดูข้อมูลได้ ว่ามีพนักงานกี่คน เข้างาน 8 โมง เลิก 6 โมง นี่ครับ มีพนักงานชื่ออะไรบ้าง เห็นไหมครับ เรากดวิวข้อมูลดูพนักงานของคนนั้น เห็นไหมครับ ก็สามารถทำงานผ่านไลน์ได้ โอเคนะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ